อีดอกอ่ะสรุปวันนี้นะคะทุกคนคือวันนี้นะคะเราจะมาตอบแทน คำขอบคุณของทุกคนนะที่ติดตามช่องเราได้แบบ คือมึงคือลงคลิปกับเกี่ยวกับเรื่องบังเอิญรักคือได้กระแสดีมาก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 เลยทั้งที่ช่องฉันไม่เคยได้รับกระแสที่ดีตอบรับมาดีขนาดนี้คือนี่คือการตอบรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดปังที่สุดเลิศที่สุดนะคะคือวันนี้ปอนะคะจะมาทำคลิปขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามช่องเรานะ
อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงที่สถานที่นะคะ คือฉากนี้คือฉากที่แคนวิ่งออกมาหาตินนะคะ ตรงหน้าสนามฟุตบอลนะคะ แล้วแคนนะคะก็ถามตินว่าพี่ชายทำอะไรตินบ้าง แล้วตินก็ยิ้มอะค่ะ คือฉากนี้แหละค่ะทุกคน
ไอ้ตินเป็นไรปะวะ พี่ชายไม่ได้ทำอะไรมึงใช่ไหม
นายเป็นห่วงฉันด้วยเหรอ
ก็เออดิวะ วันก่อนมาหา
เดินลงมาตรงนี้นะทุกคนเอ๊ะจะเดินลงมาตรงนี้ แล้วไอ้หน้าหนังเขาชื่ออะไรวะตีนตีนตีนกันละไอ้แคน ไปเล่นไม่เหมือนไอ้ดอกกระเทยมาเล่นเป็นผู้ชายอ้าวปี
แคนตาลูป
กูบอกแล้วไงเรียกชื่อเต็มกู เรียกแค่เฉยๆก็พอมึง
เออนั่นแหละก็แบบตามที่คนเห็นคนรู้เนาะอ่ะก็คือเขาถ่ายตรงนี้เลยทุกคนคือสนามกีฬาหลังมอกรุงเทพนั่นแหละซีนแรกเลยนะอุ้ยสวยว่ะมือขึ้นมาดูขึ้นมาดู
ไหนไหนไหน
สวยมากบนเนี้ย
อุ้ยสวยจริง
คือแบบ ดอกดารา
feel good มาก
เฮ้ยเราถ่ายหลายฉากมากไม่ว่าจะเป็นฉากที่แบบ อะไรวะเขาเรียกอะไรนะ
ฉาก
แคนแคนแล้วก็ เทคโน มานั่งอ่านจดหมาย
ผมมีความสุขทุกครั้งที่พี่ยิ้มให้ อีพี่โนใครเขียนจดหมายให้พี่เนี่ยโคตรน้ำเน่าเลย
เฮ้ยไอ้แคน
ฮันแน่
อะไรเงี้ยก็ถ่ายตรงนี้นะทุกคนถ่ายเยอะมาก
อัน อืมทำไมอ่ะ อย่าส่งให้ตินดูนะเว้ย
อ่ะก็นี่คือฉากแรกนะคือทุกคนถ่ายตรง ตรงสแตนเขาเรียกสแตนหลังมอกรุงเทพนะคะคือฉากแรก คือปังมากพอสต่อเลิศไม่ไหวเนาะก็เป็น feel อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูฉากที่สองกันเลยดีกว่า <laughs> มาถึงฉากที่สองแล้วนะคะทุกคนคือฉากสนามฟุตบอลนะนี่เวลาเขาเล่นฉากที่ฟุตบอลที่ต้องเตะฟุตบอล หน่อยไล่บอลหน่อยครับ หรืออะไรในฟุตที่เกี่ยวกับฟุตบอลน่ะหรือว่าเป็นฉากที่เปิดเลยอย่างเงี้ยทุกคนที่เขาเตะบอลแข่งกันก็คือถ่ายที่สนามฟุตบอลของมอกรุงเทพเลยคือที่นี่เองค่ะทุกคนที่ฉันนั่งทับรอยที่เขาถ่ายกันนะคะคือนี่ตรงที่เทคโนไม่ว่าจะเป็นจัมนะคะก็นั่งตรงนี้ค่ะขอนอนไปเลยอีดอก <laughs> ขอเกียร์กายกับผู้ชายแต่ก่อนที่เราจะมาถ่ายก็คือเขามีคนมานั่งแล้วก็คือนักฟุตบอลทีมมอกรุงเทพ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากนะคะ ทุกคนคือฉากที่แคนกับตินนะคะกำลังจูบกันตรงกลางสนามฟุตบอลนะคะ เป็นหนึ่งฉากที่ฟินเลยค่ะทุกคน
เออะร้องไห้ทุกคนที่คิดถึงคิดถึงพีทอะก็จะนั่งอยู่ตรงสนามฟุตบอลตรงนี้แต่เขาถ่ายตอนกลางคืนกันนะไอ้ก็ถ่ายตอนกลางวันภาพก็เลยจะไม่ กลางวันภาพก็เลยจะไม่สวยนิดนึงอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เขากำลังตัดหญ้ากันนะคะเพราะจะมีการแข่งขันของ กีฬาของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปฉากที่สามกันเลยดีกว่าว่าฉากที่สามจะถ่ายกันที่ไหนนะคะอ่ะไปดูกันค่ะไป ฉากที่สามแล้วนะคะทุกคนคือฉากนี้เป็นฉากที่จำนะคะเขาชื่อจำปะวะ จำกับ พี่เทคโนนะคะนั่งคุยกันแล้วก็กินทาโร่หรืออะไรวะเบนโตเบนโต
มึง กูว่าได้แล้วว่ะ เฮ้ย
และที่นี้นะคะก็ใช้ถ่ายอีกหนึ่งฉากเลยนะคะ คือฉากที่เทคโนและเก่งกล้านะคะ มาเจอกันนะคะ แล้วก็เทคโนก็ล้มนะคะ คือฉากนี้อยู่ อี พี หกค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ feel แบบถ้าตรงข้ามตรงนี้นะคะทุกคนคือตึกฟิล์มค่ะตึกคณะ ศิลปะภาพยนตร์และดิจิตอลมีเดียนะคะโอ้ยไม่ใช่ดิจิตอลมีเดียศิลปะภาพยนตร์นี่ดอกสลับกันไปหมดอ่ะนี่ก็คือตรงนี้แต่ถ้าตรงนู้นก็คือนิเทศนะก็ไม่ตรงนั้นแล้วทุกคนเห็นตรงต้นตาลไหมตรงต้นตาลตรงนู้นอะใช้ถ่ายตอนที่ เขาเดินมากันคุยเรื่องที่ เออะเออไม่ใช่ตินกับแคนจูบกันที่จูบกันตรงกลางสนามฟุตบอลอะตรงนู้นอะนั่นแหละ
ก็เออไง ผู้ชายขี้เสือกขี้เสือกอย่างกูเนี่ยแหละไม่รู้ กูถึงโมโหตัวเองอยู่นี่ไง และยิ่งเป็นเรื่องไอ้แคนกับเด็กอินเตอร์นั่นด้วยนะ กูละโกรธตัวเองชิบหาย
เดี๋ยวเราไปฉากที่สี่ดีกว่าว่าจะเป็นฉากอะไรหรือว่าเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะ มาอยู่ที่ฉากที่ สาม แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานวงกลมคณะนิเทศศาสตร์ ซึ่งใช้ถ่ายฉากที่เป็นฉาก make sense มากคือเป็นฉากที่รวมความรักของทุกคนในซีรีส์เรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นตินแคนเทคโนเก่งกล้า หรือว่าจะเป็นต่างๆใดๆนะคะ ทุกคนคือใช้ถ่ายตรงนี้แล้วเป็นฉากที่เป็นเหมือนคอนเสิร์ตเพลงที่ ที่ของคีนกับตั้มอะเป็นคนแต่งแล้วเขาก็มาร้องตรงนี้ทุกคนแล้วก็จะเป็น feel แบบเออนั่นแหละอีโดคือเขาจะร้องเพลงตรงนี้
เธอคือเพลงเดิมที่ใจคุ้นเคย ที่เพราะไม่เปลี่ยนเลย เมื่อไรที่ได้ฟัง
แล้วก็จะเป็นฉากที่แบบ แคนกับตินก็จะมาแบบมาขอคืนดีกันตรงนี้แหละอ่าดีๆ แล้วฉากตรงนู้นนะที่ฉากที่เขาทะเลาะกันนี่ด้านหลังมึงเห็นหรือยังด้านหลังตรงนั้นเขาจะใช้ฉากที่เขางอกันเขา
ว่ามึงเป็นอะไรมึงบอกกูมาดิวะกูเป็นแฟนมึงนะเว้ย มึงเคยบอกว่ากูโง่ไหมหรอ
จะงอกันแบบที่เขากอดกันตรงนู้นที่แบบแคนอะไปรู้ความลับมาจากพี่ตุลแล้วก็จะแบบงอกันตรงนั้นแหละทุกคนคือฉากฉากหนึ่งอันนี้คือแถมให้นะแถมให้อีก นี่บันไดตรงนี้ที่เขาจูบกันนี่บันไดตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูเลย มาที่ตรงนี้เลยที่เขามานั่งตรงนี้ที่เขามานั่งจูบกันนี่เดี๋ยวมานั่งให้ดู อันนี้ติ๊กอันนี้เป็นแคน
จ้า
แคนก็จะเขินนิดนึงอะเนาะ
เป็นคนตัวเล็กอืม
ใช่ก็อยู่ตรงนี้แหละที่เขานั่งกอดกันอะจูบกันหรืออะไรกัน นี่คือฉากแถมนะทุกคน อันนี้คือฉากแถมแต่เป็นสถานที่ลานวงกลมที่เขาเซตถ่ายตรงนี้แหละอะก็คือซีรีส์ที่มาถ่ายมอกรุงเทพเราอะเยอะนะ แต่อยากพามาย้อนรอยเรื่องนี้เพราะอยากขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับเรื่อง การ react ของเราเรื่องนี้มาก ก็เลยอยากทำเป็นตามรอยซีรีส์เพื่อมาขอบคุณทุกคนนะ การนัดเพื่อนนะจะไปไปเที่ยวต่อเดี๋ยวไม่ทันงาน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปฉากสุดท้ายกันเลยดีกว่าไป ยืนรอแล้ว ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะไม่มามาอยู่แล้วแหละอ่ะฉากสุดท้ายของเรานะคะ คือเป็นฉากที่เวลาในซีรีส์ทุกคนจะเห็นว่าเขาเรียนกันนะคะ คือเขาจะมาเรียนกันในห้องนี้แหละ เพราะว่าตึกนี้คือตึก ซี สอง คณะนิเทศศาสตร์คือตึกที่สูงที่สุดของคณะนิเทศเลยนะคะทุกคนหลายคนน้องๆคนไหนที่มา Open house อาจจะเห็นว่าตึกสูงๆนี้ข้างบนมีอะไรเดี๋ยววันนี้นะคะนี่เขาใช้ถ่ายซีรีส์เวลาฉากนั่งเรียนอันนี้เราเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราจะเข้าห้องแต่ละครั้งเราต้องให้แม่บ้านนะคะ มาเปิดให้นะคะ เราก็เลยเข้าไปไม่ได้แต่ฉากในนั้นอ่ะก็จะเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวจะ tie-in ให้ดูในซีรีส์ว่าเขาถ่ายกันยังไงอ่ะไปดูกันเลยเนาะ
เรานั่งด้วยนะติน
ไอ้แคนเฮ้ยฮัลโหล ไอ้แคน
เล่นที่อะไรของมึงเนี่ย ถ้าขวบกู
อ่ะดูกันแล้วเป็นยังไงบ้างอีดอกดีใจไหมล่ะทำแบบนี้คืออยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้กระแสตอบรับ เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับคลิปนี้คือดีมากคืออยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้การตอบรับของเราเรื่องเทยสตอรี่ของช่องเทยสตอรี่กับรายการ React ของบังเอิญรักวันนี้ปอนะคะก็พามาตามรอยซีรีส์เรื่องบังเอิญรักนะคะว่าเขาฉายสถานที่ไหนบ้างในมอกรุงเทพของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นนี้คือมุมตึกคือสวยมากข้างบนนะอยากให้ทุกคนได้เห็นมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าตรงนั้นมันสวยมากตรงนั้นก็จะเป็นแบบอ่ะเขาเรียกอะไรนะอันนี้ลานวงกลมมันนั้นลงละครนิเทศอันนี้เป็นสตูสตูที่เราเรียนอ่ะตรงเนี้ยใช่แล้วก็ตรงนู้น ตรงนู้นก็คือตึกของอะไรนะ acting อะไรต่างๆของห้องพักครูคณะนิเทศศาสตร์คือคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ใครชอบคลิปนี้หรือชอบฉากไหนในซีรีส์เรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาได้หรือว่าอยากให้ปอนทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับมอกรุงเทพนะคะก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาทำให้ว่าช่วงนี้ปิดเทอมอาจจะคอนเทนต์มอกรุงเทพอาจจะหายไปนิดนึงเพราะว่าจะปิดเทอมแล้วนะคะแต่คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆจากใจเลยกับการติดตามของเทยสตอรี่และกับรายการ React ของบังเอิญรักทุกซีรีส์หรือ อี พี ถ้าใครอยากดูนะคะก็ไปดูที่ playlist ด้านล่างหรือข้างบนคลิกลิงก์ด้านบนได้นะคะก็ไปดูกันได้ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ลาตัวไปก่อนขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ไปค่ะ
ไหนๆก็ดูคลิปกันมาจนจบคลิปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง เทยสตอรี่ นะคะ แล้วอยู่ด้วยกันไปจนถึงครบ หมื่น หนึ่งแสนและ หนึ่งล้าน sub และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของปอนนะคะ แล้วใครอยากดูคลิปต่อไปก็กดตรงคลิปถัดไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ